กลับมาแล้วค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้อยู่กับ
ค่ะ นี่เลยค่ะ แป้งเย็นเฮลพลัสเอสตาคูผสม anti bacteria ค่ะ เย็นสุดขีดป้องกันผดผื่นนะคะ
เพิ่มปริมาณแต่ไม่เพิ่มราคานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะแต่ว่าตอนนี้ค่ะมีแขกพิเศษคนพิเศษจริงๆ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใครป่วยเอาผลไม้มาเยี่ยม
โอ้โห
ไม่ใช่
ขอบคุณค่ะ
เลยค่ะ
เอามาฝากครับผมเอามาฝากครับ
อ่า
ขอบคุณนะคะที่ใส่ใจสุขภาพพวกเรา
ผม ครับยินดีครับแกะกินเลยไหมฮะเราจะได้กินกัน
ค่ะ ได้กินด้วยกันคุยก่อนดีกว่าไหมคะ เอ๊ะคุยยังไงอยู่
จะเอามาทำ
เอาอย่างนั้นเลย
ค่ะโอ้วันนี้พกพาอารมณ์ดีๆมาเยี่ยมพวกเรา
ค่ะ
ครับ
อืม
แสดงว่าต้องมีอะไรดีๆมาฝากกันแน่เลย
ใช่แล้ว
อ่าเรื่องดีๆต้องให้พี่โบพูด
แน่นอนค่ะ
อ่า
เอ อ
ได้เลยค่ะก็เรามีคอนเสิร์ตนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คอนเสิร์ตมันไม่ลืมค่ะ
อ่า มันไม่ลืม
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งเป็นเป็นคอนเสิร์ตที่ทางเอ่อ True Money กับ ซี พี Fresh Mart จะจัดขึ้นมาเพื่อการเป็นการตอบแทนลูกค้าค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ใช่ครับผมก็งานนี้ก็ไม่ได้มีแค่เราสองคนนะครับยังมีไทเทเนียมยังมีโจอี้บอย
อ่าใช่ ใช่
ค่ะ
โมเดิร์นด็อกยังมีน้องแม็ก เอ เอฟ หก แล้วก็มีพระแพงด้วย
แล้วก็วงเพลงกาว
ใช่ครับมีวงเพลกาวด้วยครับก็จะมาสร้างความสนุกสนานกันนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับผมก็จริงๆแล้วก่อนหน้าที่จะมีคอนเสิร์ตตัวนี้เนี่ยเรามี
ค่ะ
ค่ะ
อีกหนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งโครงการนะครับเป็นโครงการเล่าเรื่องดีมีสิทธิ์ดังด้วย
อ่
นะครับเป็นการร่วมสนุก
อืม
า
กับคนที่เหมือนแบบมีมีมีความประทับใจตัวเองอ่ะและอยากจะมาบอกเล่ากันอะไรเงี้ยครับดีกว่าไปไปเมาส์กับเพื่อนก็ไม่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 ดังฮะแต่นี่มามามาอัดคลิปไว้อะไรเงี้ยแล้วก็ส่งมาให้ให้คนที่มีโอกาสได้เข้าไปเปิดไปเปิดในบล็อกเนี่ย
ค่ะ เออ ค่ะ อืม
ได้ดูและมีสิทธิ์โหวตด้วยแล้วถ้าถ้าถ้าเรื่องไหนเนี่ยได้
ค่ะ
ได้รับความนิยมไหมคะ
ได้รับการความนิยมเนี่ยก็จะได้ตังค์ด้วย
ค่ะ
เอ
โอ้
เงินรางวัลนี่รวมถึงหกแสนกว่าบาทเลยนะคะ
อ
เออสอง
ไม่
ค่ะ
เฮ้ย
แสนหก
ธรรมดาซะแล้ว
สองแสนหก
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่แต่ถ้าเพิ่มไป
ไม่
สามแสน
สองแสน
สอง
กว่าจะออกเอง
โอออก
หกไม่รู้
เออ
เออขอได้
ที่เหลือโบ
ใช่ครับ
สองแสนหกไม่ใช่หกแสนนะคะ
บอกใช่ไหม
ที่ลามไปเยอะนะ
ที่เหลือ ที่เหลือโบออกเอง
แล้วแล้วแล้วร้อยเรื่องเนี่ยจะเอามาทำเป็นหนังสือด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
อืม
แล้วก็จริงๆส่งได้ทั้งเป็นภาพเนอะเป็น
ก็เลยประชาสัมพันธ์กัน
ค่ะ
อืม
รูปภาพเป็นคลิปเป็นเสียงหรือว่าเป็นเป็น message ก็ได้
เอามาฝากกันเผื่อมีเรื่อง มีเรื่องประทับใจอยากจะแบบ
เผื่อเรามีเรื่องเล่า
ค่ะ
เล่าบ้างอะไรเงี้ยมีมีเรื่องเล่าไหมครับแต่ถ้าเล่ามากไม่ได้เมานะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ค่ะ ค่ะไม่เกี่ยว
ไม่เล่น
ยังไม่ได้ชง เออ
ได้ไงอ่ะ
หลายมุกแล้วนะหลายมุกแล้วนะ
ไม่น่าเล่นอ่ะ
เออ
ประมาณนั้นนะครับผม
ค่ะ
เออแล้วส่งกันได้หมดเขตเมื่อไหร่คะเนี่ย
ใช่ ส่งมาได้เรื่อยๆเลยครับช่วงนี้ก็ยังรับอยู่นะครับวิธีการส่งง่ายๆจริงๆแล้วเข้าไปที่
ค่ะ
true money
สามสิบ
true life com นะครับแล้วก็อ่าฮะแล้ว
สามสิบมิถุนา
ค่ะ
ก็เราก็ไปไปลงทะเบียนซะนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปไว้แล้วก็ไปอัป
อืม
ค่ะ
โหลดที่นั่นได้เลยครับผมแล้วก็พอส่งไปปุ๊บเนี่ยคลิปของเราเนี่ยจะไปอยู่ในเว็บไซต์
ค่ะ
อื
นั้นเลยแล้วให้คนที่เข้ามาเนี่ยโหวตทางทางเว็บไซต์ได้เลย
ม
ใช่ค่ะเรารู้สึกว่า
ค่ะ
ยี่สิบห้า ท่านที่ที่ได้คะแนนโหวต
มากที่สุด
มากที่สุดก็จะได้มี
ค่ะ
meet and greet กับพวกเราแล้วก็พระแพง เอ เอฟ สี่ แล้วก็แม็ก
แม็กด้วยใช่ครับ
เอ เอฟ หก
นี่นะคะ
สาวก เอ เอฟ ทั้งหลายนะครับถ้าถ้ามีเรื่องอยากจะ
อยากจะเล่าส่วนฟัง
เรื่องประทับใจเออเอาเอาเอามามาเจอกัน
นะคะ
ชอบชอบมีเรื่องชอบเขียนชอบเล่า
อืม ชอบใช่ฮะ
ใช่อย่างพวกเรานี่ก็พวกเราก็ส่งของเราไปของพี่บอยส่งเป็นคลิปของโมก็ส่งเป็นรูปภาพ
ได้ใช้งานนี้
ครับ
ไป
ค่ะ
คลิปผมมีเยอะผมก็เลยส่งคลิปผมผมไปสักอันหนึ่ง
คลิปโป๊อย่างเงี้ย
คลิปอะไรคะ
อะไรคะ
เฮ้ยอะไรเล่าคลิปความประทับใจ
คลิปอะไรคะพูดอะไรอย่างงี้ อ๋อ
เอออันนี้ก็เบรกไว้หน่อยสิที่คลิปโป๊หรือว่ายังไง
แต่ว่าภาพลักษณ์ชัด
ค่ะ
สาวิตรี
อืมก็คือใครถนัดเขียนก็เข้าไปเขียนไว้ใครไม่ถนัดเขียนชอบ
ค่ะ
present ก็อาจเป็นคลิปบอกเล่า
อ่าเป็นอ่า
ใช่ครับผม
กัน
หรือว่าเป็นรูปภาพ
หรือว่าใครจะเล่าเรื่องราวก็ได้รูปภาพก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับมีเยอะแยะมากมาย
อืม ค่ะ อ่าแล้วก็มาในส่วนของคอนเสิร์ตกันบ้าง
อืม ครับผม
ไปแจมเยอะแยะขนาดนี้
อือฮึ
ปกติแจมกับบ้าน เอ เอฟ เนี่ยก็ว่าแบบว่าเออก็
เยอะอยู่แล้วเนาะ
เยอะอยู่แล้ว
ก็เยอะอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้นอกค่ายอีก เป็นไงคะเราเตรียมอะไรไปสู้กับเขา
ใช่ฮะ เอาเตรียมเตรียมความ
เรามาจอยกันดีกว่า
เอาเตรียมความสดใสแล้วเลยของเรา
ของพี่บอย
ก็เราคงก็คงไป hip กับแบบว่าคือคือฝั่งไทเทเนียมหรือโจอี้ก็คงเขาจะ
โอ้ย
hip กันสุดๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เป็นฮิปโปกันไป เขาก็ฮิปฮอปกันอะไรเงี้ยเราก็เอาเอาเพลงในอัลบั้มหรือเพลงเพลงในค่ายของเราไปไป
ค่ะ
ค่ะ
ไปสร้างความสุขกันเนาะพี่โบเนาะ
ค่ะแต่ว่ารับรองว่างานนี้แค่เห็นรายชื่อศิลปินเนี่ยก็แบบรู้สึกว่าแค่
ค่ะ
ร้องโอแล้ว
นี้ก็มันแล้วอะค่ะใช่
อืม
อืม
ก็คุ้มมากเพราะว่าบัตรนี้ก็แค่แค่ห้าร้อยเอง
ไม่ไม่แพงเลยครับห้าร้อยทุกที่นั่งเลย
อ๋อ
ค่ะ
ใช่ครับก็คือแบบถือว่าเป็นบัตรที่
ค่ะ
เอ่อเอาเป็นว่าหลายคนอาจจะเครียดมาเนาะทั้งปีเลยนะแล้วแบบไม่ได้มีโอกาสได้ดูคอนเสิร์ตสักทีนึงอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ค่ะ
ผมว่าครั้งนี้น่าจะเป็นเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่รวมหลายๆศิลปินเข้ามาแล้วก็มามาสร้างความรอยยิ้มและก็ความสนุกสนานให้กับคนที่มาดูได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะความสุข
อืม
อืม
เป็นเหมือนการขอบคุณเนาะ
เราจัดที่ไหนยังไงบ้างคะ
ใช่เป็นขอบคุณฮะจัดจัดที่ Inch Pub ครับผมอยู่รัชดาครับผม
ค่ะ
อ๋อ อินผับรัช
ค่ะ
อยู่หลังเอ่อเอสพลานาดครับ
ดา ค่ะ
นี่เขาบอกว่าเก๋สุดๆเลยนะบัตรนะคะ
อืม
ผ่านประตู ห้าร้อย บาทพร้อมรับส่วนลดพิเศษทันทีเมื่อนำสลิปเติมเงิน
ครับผม
อืม
จ่ายเป็นที่ทูบันนี่โอ้โห
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
นี่เรียกว่าแบบหืมว่า
คือตอนนี้ True Money สามารถที่จ่ายบิลอะไรได้หมดแล้วไง
ใช
ค่ะ
แล้วก็คือหนึ่งบิลเนี่ยก็ได้เงินห้าบาทด้วย
่
ค่ะ
เออก็คือเราเราสามารถทำเป็นแบบ คือตอนนี้เราจะ คือเขาเรียกว่า convergent เหรอ ใช่ป่ะ
Convergence
เออ convergent
อ่าโอเค
พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรง
ค่ะอาจจะอาจจะอาจจะคล่องเลย
ก็เลยกลัวมันผิดพลาดนิดหน่อย เออใช่ครับก็สามารถจ่ายบิลทางทาง True Money Express ได้ด้วย แล้วก็เอาเอาเอาส่วนนั้นมาเป็นส่วนลดการซื้อบัตรได้ด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ในส่วนของพี่บอยเนี่ย